สวัสดีวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 2024 นะคะ
That's about right.
ถูกหอกันไหมคะทุกคน 6090 ดิฉันไม่ได้ซื้อค่ะ จริงๆมาซื้อของทางนี้แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่โดน วันนี้เราจะออกไปเที่ยว ปราสาทแนส
Typically too far on.
ปรานะคะ ตอนนี้มีบางคนเกลี้ยกล่อมแล้วนะคะ เพราะว่าถอยรถไม่ได้ช่วง ที่จะพาทุกคนดูนะคะ ตอนนี้คือลุงจะมาเติมน้ำค่ะ เป็นจุดเติมน้ำของแคมป์นะคะ แคมป์บางที่นะคะ ไม่มีที่เติมน้ำให้เรา ไม่มีที่จำไฟให้เรา ไม่มีห้องน้ำไม่มีอะไรเลยเหมือนที่ดิฉันพูดไปในคลิปก่อนนะคะ ใครสงสัยว่าแคมป์ประเทศนอกเขาเป็นยังไง วนไปดูคลิปอันเก่าได้ค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูลุงทำอะไรนะคะ อันนี้เป็นจุ๊บน้ำสายยาง is yours
Yes.
สาย ยางเป็นของลุงนะคะ
Yeah, hose pipe.
จุ๊บน้ำตรงนี้ อันนี้ปล่อยน้ำทิ้งนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่เราใช้ล้างจานล้างมือล้างอะไรต่างๆนะคะ จากซิงค์ที่เราล้างนี่ค่ะ ก็จะเป็นที่ทิ้งแบบนี้ค่ะ แต่ละแคมป์ไม่เหมือนกันนะคะ เขาดีไซน์ออกมาไม่เหมือนกัน อันนี้น้ำอะไรที่รัก What water?
Water for the tap and the shower room. This is water tank, fresh water tank.
อันนี้น้ำดีนะคะ น้ำธรรมดา
Namdin.
น้ำดีๆ แล้วก็เอาใส่เข้าไปในแท้ง เผื่อว่าเวลาที่เราต้องการปวดฉี่ปวดอะไรกลางทางนะคะ มันก็ยังมีน้ำใช้ได้ เอ๊ะ ทำไมลมยางเราอ่อนจัง
Hmm? Pressures are correct.
ยังไม่ได้พาทุกคนดูรอบๆตัวรถข้างนอกข้างในเลยนะคะ ถังเก็บของ
That's spare gas, emergency gas. We don't use that most of the time.
ลุงบอกว่าเป็นถังแก๊ส spare นะคะ เผื่อไว้ เผื่อแก๊สหมด แก๊สทำอะไรที่รัก แก๊ส
Main gas tank is LPG underneath.
อ๋อ
25 litres LPG.
25 ลิตร LPG นะคะ Use for อะไร LPG
For cooking, for heating, for hot water.
ใช้สำหรับทำกับข้าว ทำเครื่องฮีเตอร์นะคะ ในรถ ใช้แก๊สทั้งหมด แล้วก็ ตู้เย็นเราก็ใช้ด้วยนะ <laughs> ตู้เย็นมันเป็นระบบที่ใช้ทั้งแก๊สใช้ทั้งไฟนะคะ ในช่วงที่เราเดินทาง เราก็จะปรับตู้เย็นมาใช้แก๊ส แต่ว่าตอนนี้ตู้เย็นเราตายเรียบร้อย <laughs> ตุยแล้ว
Heating and hot water can be electric or gas. Depends. If you no hookup, you can use gas.
Heating หรือใช้ไฟฟ้าก็ได้ใช้แก๊สก็ได้นะคะลุงบอก ตอนนี้มีรถมาต่อคิวกับเราแล้วนะคะ ลุงจะต้องเสร็จหรือยัง นี่นะคะ ลุงก็จะมาจุบกับแทงตรงนี้ค่ะ แทงที่จุบน้ำ drinking water only อันนี้คือน้ำสะอาดที่เขากรองแล้วนะคะ
Very slow to
เขาจะมีจุดที่เขากรองอยู่ แล้วก็ตั้งขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือน้ำสะอาดค่ะทุกคน น้ำสะอาดก็จริงแต่ว่าตัวถังเก็บน้ำเราสะอาดไหม อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าในช่วงปลายปี 2021 ก่อนที่เราจะย้ายไปนะคะ ลูกชายอ่ะ ด้วยความที่ลูกชายไม่รู้นะคะ แม่เก็บขวดน้ำไว้ตรงไหน ลูกชายก็มาเปิดน้ำที่อยู่ในถัง นั่นนะคะ ถังในตัวรถอ่ะ ผลปรากฏว่าลูกชายท้องเสียหลายวันเลยค่ะ โอ้โห เลยบอกทำไมไม่ถามแม่ก่อน <laughs> อันนี้เป็นคาราวานแบบที่เขาพับเก็บได้นะคะทุกคน อันนี้ลุงก็ช่วยเขากางด้วยค่ะ ตอนที่วันที่เขากาง <laughs> ลุงเนี่ยนอกจากสารพัดพิษแล้วนะคะ ยังสารพัดทักษะ ปิดน้ำแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ไม่ได้กดเปิดกล้องค่ะ <laughs> ลุงถอดสายยางลุงปล่อยน้ำออกจากสายยางโธ่ดิฉันก็หลงตลอดเลยค่ะ ลืม
Flexi.
เก็บค่ะ เป็นสายยางที่ยืดได้แบบนี้
Keep the dust out.
คุณพี่เขารออยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกัน คุณป้าไม่รอ คุณป้าจัดการใส่กระป๋องน้ำ และนี่ก็คือวิธีการที่เราเติมน้ำจากจุดแคมป์ของเรานะคะ อย่างที่เคยบอกในคลิปอันก่อนไปว่าบางแคมป์ไม่มี service ของน้ำ ไม่มี service ไฟ ไม่มี Wi-Fi ไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีแค่สถานที่นะคะ เป็นบางที่เป็นป่าให้เราเข้าไปจอด ห้องนงห้องน้ำอะไรก็ไม่มี เพราะฉะนั้นคนที่ไป แคมป์ที่เขาไม่มี service ต่างๆเนี่ยจะต้องเตรียม เต็นท์ส้วมไปถังส้วมของตัวเองไปนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็จะดีหน่อย เพราะว่ามัน run business ไม่ใช่สิ มัน run ธุรกิจ ด้วย หน่วยงาน ของ caravan camping ของเขาเองนะคะ อย่างที่บอกทุกคนว่า เกรดหรือว่าระดับของแคมป์ จะมีอยู่ 3 เกรดนะคะ เกรดที่ เจ้าของเข้าร่วม แต่ไม่มีอะไรให้เลยเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้ก็เป็นลักษณะที่มีแค่สถานที่ให้ ไม่มีน้ำไม่มีไฟ ไม่มีส้วม ไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นให้ อันนั้นก็ เออเออเออ ลุงเนี่ย อันนั้นก็เป็น ลักษณะที่หนึ่งนะคะ ส่วนลักษณะที่สองก็จะเป็นเจ้าของเข้าร่วม คือคำว่าเข้าร่วมคือเขาจะมีหน่วยงานนะคะทุกคนมี organization ที่เขาทำเกี่ยวกับดูแลเรื่องของแคมป์ คาราวานแคมป์นี่แหละค่ะ อันที่สองก็จะเป็น เจ้าของที่เข้าร่วม แล้วก็มีไฟ มีน้ำ มีส้วม
After 300 yards, take the third exit at the roundabout onto
มี ที่นั่ง เล่น มีบริเวณให้นะคะ
A168.
แต่ว่าคุณภาพหลาย ๆ อย่างอาจจะ สู้ camping caravan organization ที่เขาทำเองไม่ได้นะคะ แคมป์ที่เป็นระดับที่ perfect ก็จะเป็นแคมป์ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งมีทุกอย่าง service หมดเลย นะ แต่ว่า ก็ต้องดูราคาด้วย ต่อคืนนะคะ ว่าบางที่นี่เขาหรูกว่า มาก ๆ เราเคยเจอแล้วนะคะ ช่วงก่อนที่เราจะย้ายกลับไปเมืองไทย เราเคยไปแคมป์ที่ มีบ่อตกปลา มี อะไรหลาย ๆ อย่าง service นะคะ perfect อะ แล้วเจ้าของเขา
After a quarter of a mile, take the third exit at the roundabout towards Knaresborough.
ไม่ง้อ เลย เป็นเจ้าของเองนะคะ ไม่ใช่หน่วยงานที่เขาไปทำเอง เขาไม่ง้อเลย เขาสามารถบอกเราว่า
Take the third exit at the roundabout.
ฉันให้เธอ ตั้งได้แค่รถนะ ฉันไม่ให้เธอตั้งเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเธอมีรถพ่วงมา ฉันไม่อนุญาตนะ อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าเราเจอแบบว่า ตอนจองในอินเทอร์เน็ตราคานี้ แต่พอไปถึงแคมป์อีกราคาหนึ่ง ก็ฉันไม่ง้อเธออะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน
Now take the exit towards Knaresborough.
เราเจอมาหมดแล้วนะคะ ก็พูดให้ฟังย่อๆนะคะทุกคนอาจจะไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่
Minskip, Knaresborough.
เพราะว่าน้อง sat nav นี่พูดไม่หยุดเลย
Take the first exit at the roundabout.
โอเคค่ะทุกคนคลิปสั้นๆ มาพูดคุยให้ฟังแล้วก็มีโอกาสได้จอดแล้วก็ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ยังมีอีกหลายอย่างเรื่องของการอยู่แคมป์ที่ประเทศอังกฤษที่ดิฉันยังไม่ได้ถ่ายนะคะมัวแต่ใจเย็นอยู่ไม่รู้จะถ่ายตอนไหนหลาย ๆ เรื่อง เลย
Take the second exit at the roundabout.
ตอนนี้เราจะไปเที่ยวที่ปราสาทเนสเบราเดี๋ยวเราไปเที่ยวปราสาทกันต่อค่ะทุกคน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย